เหมาไปกี่คันแล้วครับพี่
สามสี่คันแล้ว
โอ้ยลูกค้า
พอดี
VIP นี่นาตัวท็อปสุด อาร์ เอส ครับผมเชื่อว่าตอนนี้มีคันเดียวในในประเทศแน่นอนที่ตั้งขายอยู่ผมไม่เคยเจอรถไมล์น้อยขนาดนี้นะไมล์สองพัน
พอดีกินข้าวอยู่ตรงนี้ ถ้าได้เคลียร์รถได้ก็ก็ลองลองดูแล้วกันเออเราอยากได้ก็คนนี้ไม่อยากได้ก็
เหมาไปกี่คันแล้วครับพี่
สามสี่คันแล้ว
โอ้ยลูกค้า
พอดี
VIP นี่นา
ครั้งที่แล้วไปออก บี เอ็ม ก็เลยไม่ได้มา
ได้ครับอยากได้คันไหนตอนนี้
มาดู ซี อาร์ วี
ซี อาร์ วี เลยเหรอตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอดี
เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเอง
พอดีเพิ่งเปิดเนี่ยก็เห็นพอดี
ถ้าเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองครับตัวท็อปสุด อาร์ เอส ครับ เอช อี วี ผมเชื่อว่าตอนนี้มีคันเดียวในในประเทศแน่นอนที่ตั้งขายอยู่
รถใหม่
ชอบรถใหม่ๆใช่ไหมฮะคันนี้รู้ป่ะไมล์เท่าไหร่ให้ทาย
เขาบอกไม่กี่พัน
ไมล์สองพันโล
สองพันเองเหรอ
ใช่ขายเพราะว่าเจ้าของเดิมอ่ะมีปัญหาเรื่องธุรกิจต้องใช้เงินด่วนเขาช็อต
อ๋อ
ลูกค้า VIP ซื้อรถกับเต็นท์เราไปหลายคันแล้วเป็นลูกค้าเรามาเป็นสิบปีแล้ววันนี้จะมาดู ซี อาร์ วี โฉมใหม่เขาบอกว่าจะมาซื้อรถให้แฟนครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกดีใจมากเลยนะที่แบบว่าลูกค้าเราอ่ะคือมาซื้อที่เต็นท์อ่ะไม่ใช่จบแค่หนึ่งคันนะหมุนเวียนอยู่ตลอดเป็นสิบสิบปีอะซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนจนแบบว่าแบบคนคนหนึ่งอ่ะเปลี่ยนรถกันเป็นว่าเล่นในชีวิตของเขาอ่ะใช่ ดีใจจริงๆจะเอา ซี อาร์ วี เลยใช่ไหมฮะตอนนี้เราตั้งอยู่เท่าไหร่ฮะ เฮียขอมา ใจเย็นครับพี่
แต่ป๋าเขาซื้อซื้อเอาเลยนะซื้อสด
ซื้อสดเลยใช่ไหมฮะ
จังหวะไงคือเขาไม่ชอบสีนี้
เดินเข้าไปเปิดปุ๊บเห็นเลย
จะไปจองไอ้สีใหม่สีฟ้าเออแล้วมันรอคิวใช่ไหมแล้วเราก็บอกเออก็เดี๋ยวรอพร้อมกันละกันเดี๋ยวก็มาถามไปวอเรื่อยๆ
ครับ เดี๋ยวก็มาจังหวะ
เออแล้วจังหวะพอดี
แล้วจังหวะพอดี
วันนี้นั่งกินข้าวอยู่กด
เด้งขึ้นมาเลยใช่ไหม
เออเด้งขึ้นมาสีขาวเขาก็บอกเออรถมันไม่ใช่มีมาบ่อยๆก็ต้องลองมาคุยกับเขาก่อนแล้วก็พาเขามาพอดีพอดีกินข้าวอยู่ตรงนี้
ใช่เพราะว่าผมไม่เคยเจอรถไมล์น้อยขนาดนี้นะไมล์สองพัน
กินข้าวอยู่ไอ้ธนบุรีเนี่ยตลาด
ไมล์น้อยจริง
นะลดให้
สักได้ไหมครับให้ราคาแบบว่าลูกค้า
ถ้าได้เคลียร์รถได้ก็ก็ลองลองดูแล้วกันเออเราอยากได้ก็คนนี้ไม่อยากได้ก็
ได้
เนี่ย
แต่เราไม่ลูกค้าที่นี่นานมากแล้วนะ
ครับเข้าใจ
ตั้งแต่คุณพ่อ
ผมเข้าใจอย่างเงี้ย
ก่อนคุณพ่อเปิดออกมาเนี่ยถึงจะเรียน
ใช่ลูกค้าเก่าสำคัญมากครับสำคัญมากเอาไงดีพี่ปอผมลดให้เนี่ย นะเฮียได้ส่วนลดจากป้ายแดงไปแสนแล้วนะรถก็เหมือนป้ายแดงเลยนะ
เดี๋ยวนี้เอาอย่างนี้นะ
แล้วรถตอนนี้ต้องรอด้วยนะป้ายแดง
ไม่รอแล้ว ทิ้งไปจองแล้วลุยเลย
ตอนตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะใช่
เหรอครับ
เออแล้ว
เฮียช่วยเพิ่มให้ผมอีกนิดได้ไหม
เขามีประกันชั้นหนึ่งก็เอาเพิ่มให้เขาหน่อย
แล้วก็แล้วก็
เอาอย่างนี้กันผมขอ มีค่าโอนต่างหากครับมันเร็วมันเร็วนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเอง
มาเอาไปเลย เพิ่งลงโฆษณาวันจันทร์นี้มา
ใช่
ลดให้เราเหอะจะได้ซื้อไปเลยเราอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ลูกค้าเก่าไม่ได้แล้วศักดิ์ศรีด้วยดิ
นะไปกินแค่หนึ่งเองให้เหอะจะได้จบจบ
งั้นผมฟรีค่าโอนให้เลย ให้สุดๆเลย
สุดแล้วสุดแล้ว
ครับ เพื่อลูกค้าเก่า
ได้ได้ได้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับไปเลยเปล่า
ที่ ที่มาเจอเธอครั้งแรกอ่ะ
เจอครั้งแรกใช่ไหม
ไปบนเนอะไรนะ เออรถกระบะแล้วก็ใส่เสื้อสีส้ม
อ่าสสใช่ไหม
เออ
พักเอาพวงมาลัย
นี่เขาเป็นสสพรรคไหนเนี่ยไม่เคยเห็น
อ๋อที่ล้อเลียนตอนนั้น
พักคุณผม
<laughs> ครับคุณพงษ์ตอนนั้นล้อเลียนอยู่
ตอนแรกก็มาวนดูเอ๊ะเห็นที่เห็นเริ่มมีรถยุโรป
แล้วมีใส่พวงมาลัย
ครับ
เออ
นะ
ใช่ครับ โอ้ยเห็นผมสภาพนั้นเลยเหรอ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอเค
อ่ะเดี๋ยว
เชิญแล้ว
หาแล้ว
ใช่ลูกค้าเก่าขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาเลย
อ๋อซื้อแล้วเหรอคะ
ซื้อแล้วซื้อเงินสดด้วยเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองมาจัดไปแล้ว ซี อาร์ วี เงินสด
ไหนคันไหนว้า
Perfect มาก
ยคันที่น้องรีวิว
ไปแล้วมีเจ้า
ที่น้องบอกว่ามันล้ำอ่ะ
ใช่มีเจ้าของแล้ว
ได้ชื่นชมมันแป๊บเดียวเองคันนี้ที่บอกจะขอลองขับยังไม่ได้ลองเลยไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยว่าจะลองขับอยู่โหไปเลยเร็วมาก รถสดๆใหม่ๆคือลูกค้าเรารอตลอดไง เขาติดตามคอนเทนต์อยู่เขาก็โทรงะโทรถามทีมงานเราตลอดปรากฏว่าพอรถเข้ามาปุ๊บก็ออกเลย
เขาโชคดีแหละได้ไปยังไงเขาก็แบบมันเป็นรถที่ดูแบบจะไม่เบื่อแล้วจะอยู่แบบมองไม่เบื่อไปอีกนานนะพี่แมน
ใช่ อยากได้กู๊ดคาร์ต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน
นี่
ต้องผมต้องผมนี่ อยากได้กู๊ดคาร์ต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน ฝากด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ ซี เอท บี ทู เอส ในอินแต่สั่งซื้อโดยตรงที่แอดคุณพงษ์ได้เลยครับ